สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องลุงป้าอาวอาสู่ผู้สู่คนเสียงเจียวเจียวยายลินมาอีกแล้วพี่น้องจ้าค่ะ เมื่อนี้ก็มานั่งอยู่หมองเก่านั่นแหละค่ะพี่น้องคะค่ะหวังว่าคลิป ต่างๆสิมีสาระ ประโยชน์ดีๆให้พี่ให้น้องบ่ด้านใดก็ด้านหนึ่งเนาะค่ะเนาะอ่ะเมื่อนี้ยายลินก็นุ่งเสื้อผ้าบ่ ค่อยเรียบร้อยปานใดขออภัยค่ะค่ะพี่น้องค่ะเมื่อนี้ยายลินมีแนวดีๆมาเว้าจวดๆให้พี่ให้น้องฟังอีกคือเก่าเด้ ก็อาจสิเป็นแง่คิดมุมมองดีๆให้หลายๆท่านหรือว่าเป็นกำลังใจดีๆให้พี่ให้น้องสู่ผู้สู่คนบ่ว่าสิ แต่งงานกับฝรั่งก็ดีหรือบ่ได้แต่งงานกับฝรั่งก็ดีเนาะค่ะเนาะค่ะ หัวข้อของยายลินมื้อนี้ที่สิมาเว้าจวดๆให้พี่ให้น้องฟังก็คือเมียฝรั่งถึงเวลาหรือยังที่จะหยุด นะคะนะค่ะคลิปนี้สิค่อนข้าง <coughs> ขออภัยค่ะสิค่อนข้างจวดแหน่จักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อเทื่อว่า ขาดตกบกพร่องเว้าคำใดผิดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะค่ะเป็นอย่างยายลินจังใส่หัวข้อเมียฝรั่งถึงเวลาที่จะหยุดหรือยังเนาะค่ะเนาะค่ะ เรื่องเล่าก็เป็นจังซี่พี่น้องคะค่ะในกรณีที่สาวๆหลายๆท่านหนึ่งในนั้นก็ยายลินนำเนาะค่ะเนาะเว้าถึงรวมๆเนาะค่ะเนาะหนึ่งในนั้นก็คือยายลินนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ ในเมื่อ มาใช้ชีวิตโบยบินมาใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศแล้ว แต่งงานมาหรือว่าบ่ได้แต่งงานมานำพี่นำน้องพี่น้องเอามาทำมาหากินอยู่ในต่างประเทศสิ่งที่หลายๆคนคิดอยู่เสมอคิดฮอดอยู่เสมอเสมอก็คือครอบครัวเนาะค่ะเนาะหลายๆท่านก็มีลูกมีเต้าอยู่เบื้องหลังหลายๆท่านก็มีพ่อมีแม่มีอ้ายน้องมีสู่ผู้สู่คนคือคำว่าครอบครัวเนาะพี่น้องนะ ค่ะหลายๆคนที่มาใช้ชีวิตอยู่นี่ส่วนใหญ่แล้วก็ปากกัดตีนถีบทำมาหากินหลายๆท่านมีโอกาสได้เปิดร้านอาหารเปิดร้านนวดมีธุรกิจที่เติบโตอยู่ในประเทศ นอกเนาะค่ะเนาะจะด้วยจากที่สามีสนับสนุนก็ดีหรือตัวของบุคคลผู้นั้น มีความ เก่งกล้าใส่สติปัญญาดึงเจ้าของลุกขึ้นมาจนเป็นเจ้าของธุรกิจต่างๆก็หลายหลายพี่น้องยายลินขอชื่นชมบุคคล หลายๆท่านที่กระเสือกกระสนถีบตัวเองขึ้นมาให้ได้อยู่ในจุดที่ มีศักยภาพที่จะดูแลครอบครัวหรือตัวเขาเองเนาะค่ะเนาะ แต่หลายๆ ท่านก็บ่ได้ไปถึงจุดนั้น ปากกัดตีนถีบสู้ต่อไป แม่นว่าอากาศสิเลวร้ายสิแย่แค่ใด เราก็อดทนได้ค่ะพี่น้องคะ หลายๆ คนต้องส่งเสียครอบครัว ส่งลูกเรียนก็ดี ส่งพี่ส่งน้อง ใช้หนี้ซอยพี่ซอยน้องก็ดี เลี้ยงดูบิดามารดาก็ดี ดีเบิดพี่น้องคะ ดีเบิด อันนี้ยายรินบ่ได้มาเว้ากระเทียบเปรียบเปยผู้ใดทั้งสิ้นนะคะ ดีเบิดค่ะพี่น้องคะ บัดทีนี้ เอา การที่เราหยิบยื่นช่วยเหลือครอบครัวผู้อยู่เบื้องหลังเนี่ย มันเป็นการดีพี่น้อง เป็นความกตัญญูรู้คุณของเฮาเนาะค่ะเนาะ ซึ่งสายเลือดของคนเอเชียส่วนใหญ่แล้ว 99% ก็จะมีคำว่ากตัญญูรู้คุณค่ะ ตอบบุญแทนคุณเนาะค่ะเนาะ ขึ้นอยู่กับว่าแต่ละคนจะตอบคืนครอบครัวแบบใดบ้าง บางคนให้แบบพอดี ครอบครัวกะกินอยู่นำแบบพอดีพอดี กะโชคดีไป บ่ได้เฮ็ดให้เมียฝรั่งมีความอึดอัดหัวอกหัวใจพอปานใด แต่ว่าบางกรณีค่ะ กะให้ไปกะพอบ่เป็น อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเมียฝรั่งอีกเด้ค่ะ อันนี้เราไม่โทษครอบครัวนะคะ เพราะว่าเฮาเป็นผู้หา เฮาสิให้ก็ได้ บ่ให้ก็ได้ เราจะช่วยหรือไม่ช่วยขึ้นอยู่กับดุลพินิจของเรา แม่นบ่พี่น้อง เพราะว่าการใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศนี่ แม่นอยู่เม็ดเงินเม็ดทองมันหลาย ก็แม่นอยู่ กว่าเราจะได้เม็ดเงินเม็ดทองเหล่านั้นมาส่งกลับบ้าน โอ้ บืนตายพี่น้องจ๋า บืนตายเด้อ บ่แม่นฝรั่งให้เด้พี่น้อง บืนตายเอา ส่วนฝรั่งให้ ยายรินก็เคยเว้าไปหลายๆ คลิปแล้ว ก็โชคดีไป อันผู้เขาให้หั้นพี่น้องคะ แต่ส่วนใหญ่แล้วก็บืนตายหาเอา สำหรับผู้ที่ส่งลูกเรียนเด้พี่น้องค่ะ ส่งลูกเรียน ความฮักความแพงลูกผู้ใดก็มีซุคนแม่นบ่คะ บ่ว่าสิได้ผัวไทยผัวฝรั่ง คันว่าฮักลูก เบ่งออกมาแล้วก็ฮักเบิดซุหม่องซุบ่อนซุแจหั้นล่ะพี่น้อง ห่วงเขา เอา ส่งลูกเรียนอยู่ป่ำๆ ผู้จังหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ค่ะ อันผู้ลูกนี่บ่ได้หาเงินแทนที่สิตั้งใจเรียนค่ะ อันนี้ก็บ่ได้ว่าโทษผู้ใดผู้หนึ่งนะคะ ค่ะ ความผู้หนึ่งอยู่ไกล ผู้หนึ่งไปเรียน บ่ได้เรียนพี่น้องเอ้ย ค่ะ ก็บอกง่ายๆ กับผานแม่นั่นแหละเนาะค่ะเนาะ ค่ะ เขาให้ไปเรียน ไปเรียนเพื่อสิได้มีวิชาสาขาอาชีพที่สิได้ดูแลเจ้าของไปในมื้อทางหน้า มื้อที่เมียฝรั่งผู้นั้นๆ ไม่สามารถที่จะให้ได้แล้ว โอ้ย ลูกเต้าก็ดันพุ้นไปเปิดเภสัชพี่น้องค่ะ พุ้นอะ ร้านขายยาพี่น้อง เจริญพรบ่ค่ะ เปิดร้านขายยาพี่น้อง บ่ได้เป็นเภสัชนะคะ ค่ะ ก็นำความทุกข์อกทุกข์ใจมาให้ผู้อยู่ต่างแดน ตัดบ่ได้ขายบ่ขาด เลือดในอกเนาะค่ะเนาะ ค่ะ เอา บางคนเลี้ยงพี่เลี้ยงน้อง พี่น้องเอ๋ย แบกไว้ลงไปโลดอยู่เทิงบ่านี่ พี่อ้ายก็สิเอาอันนั้น พ่อลุงก็สิเอาอันนี้ โอ้ย เงินมีแต่ยอดเป็นแสนๆ ไปเด้ โอ้ย หลานชายไปสร้างหนี้ไว้บัก 3-4 แสน ยากไผ เมียฝรั่ง อันนี้บ่ได้ไปโทษพี่โทษน้องเด้พี่น้อง เมียฝรั่งนี่ล่ะ ผู้จังหนึ่งเป็นตาซัง <laughs> อย่าเล่นว่าซะเถอะเนาะ <laughs> กะเรื่องของเขาอยู่ดอก <laughs> กะเรื่องของเขาอยู่ดอก แต่มันกะเรื่องของเฮานี่ล่ะ ค่ะ การที่เราจะให้จะช่วยเนี่ย ถ้าเฮาบ่มีขีดจำกัด เฮาตายเด้พี่น้องค่ะ พี่น้องค่ะ หาไปติเจ้า ขี่จักรยานผ่าลมผ่าฝนไปแล้ว หาลางมื้อยืนกอดกกไม้ ลมแฮงหลาย จอดจักรยานถิ่มไว้พี่น้องค่ะ สั่วสิได้เงินแต่ละบาทแต่ละสลึง สิมาทนทุกข์ทนยากหาเงินใช้หนี้ 300,000 400,000 ไปใช้หนี้ให้ผู้อื่น โดยที่เจ้าของบ่ได้ก่อนี่ ไม่รักตัวเองเลย เจ้าตายเจ้าก็ตายถิ่มซื่อๆ นั่นแหล้วพี่น้องเอ๋ย เว้าอยู่เดี๋ยวนี้ก็ด่าเจ้าของนำหั่นล่ะ <laughs> แต่ว่าไคเนี่ย ยายลินบ่ค่อยได้วุ่นวายกับน้องกับนุ่ง เพราะว่าน้องชายยายลินเขามีการมีงานเฮ็ด เขาซ่อยเหลือตัวเองได้ทุกอย่างค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้ยายลินเว้ารวมๆ นะคะ ค่ะ ค่ะ ส่วนสิมาได้เงินเป็นก้อนเป็นกำเจ้าของพอปางตาย เราจะต้องช่วยเขามากเท่าไหร่ถึงจะเพียงพอพี่น้องคะ ค่ะ มันพอบ่เป็นดอก ผู้หาบ่ได้ใช้ ผู้ใช้บ่ได้หาพี่น้องจ๋า เราเนี่ย เราควรจะรักตัวเองไหมคะ เรามาอยู่ต่างประเทศ สู้ลม สู้หนาวทุกๆ อย่าง อากาศที่นี่ไม่เหมือนบ้านเรา สุขภาพร่างกายของเฮาถดถอยลงไปเรื่อย พี่น้องจ๋า เราจะยืนอยู่บนโลกใบนี้เพื่อแบกทุกข์แบกภาระของคนอื่นที่เราไม่ได้ก่อไว้ตลอดไปเลยหรือ สิว่าคนอื่นก็ว่าได้ ลูก อย่างเช่นลูกนะคะเนาะ อย่างเช่นลูก เราเลี้ยงเขาโตแล้ว เฮาก็เลี้ยงได้แต่ข้าวกับน้ำ คนเป็นแม่อยู่ต่างประเทศหลายๆ คนนี่ พยายามที่สิซ่อยเหลือลูก หยิบยื่นให้ลูกเท่าที่แม่คนหนึ่งสิให้ได้เด้พี่น้อง ค่ะ ถ้าเขาโตแล้วเขาไม่รู้จักดิ้นรน ไม่รู้จักช่วยเหลือตัวเอง คนเป็นแม่ก็ต้องถอย ต่อให้ฮักแค่ใดก็ต้องถอย เพราะหยังวะติ เฮาบ่สามารถที่สิมายืนอยู่จุดนี้ได้ดูแลลูกได้ตลอดชีพพี่น้องคะ วันหนึ่งเราก็ต้องตาย คันเฮาซ่อยตั้งแต่ลูกอยู่ป่ำๆ ไม่ปล่อยให้เขาช่วยเหลือตัวเอง ในวันหนึ่งที่เราจากโลกใบนี้ไปแล้ว เขาจะอยู่ยังไง พี่น้องคะ ลูกเฮาสิอยู่ได้จั่งใดกับโลกใบนี้อันที่มันโหดร้ายนี่พี่น้อง ค่ะ ยายลินนี่ บ่ได้ว่ามาเว้าให้ผู้ใดแตกแยกในครอบครัวนะคะ แต่ว่าเว้าถึงความเป็นจริงว่า มันถึงเวลาที่เราจะหันมารักตัวเองได้หรือยัง คุณทำเพื่อครอบครัวมานานเพียงพอแล้ว บางคนค่อนชีวิตเลยนะคะ ออกจากบ้านตั้งแต่อายุ 14 15 ออกโรงเรียน ป.6 แล้วไปรับจ้างเป็นข่อยเป็นข้าเพิ่น ห่าลางคนไปเป็นแม่บ้าน เงินเดือน 300 400 ส่งมาให้พ่อให้แม่ซื้อข้าวซื้อน้ำ หรือเลี้ยงน้องเลี้ยงนุ่งก็ว่าไปสมัยแต่กี้ จนเฒ่าทุกมื้อนี้มาสู้ชีวิตอยู่ต่างประเทศ พี่น้องเอ๋ย ผู้หญิงคนหนึ่งที่ออกจากบ้านตั้งแต่ออกโรงเรียน ป.6 จนป่านนี้บ่ได้โง่เมืออยู่บ้านเกิดเจ้าของ หาเงินได้ปั๊มๆ เท่ากับว่าค่อนชีวิตของเรานั้น เราได้ดูแลเลี้ยงดูครอบครัวและทุกคนมายาวนานเพียงพอแล้ว หลายๆ ท่านก็สร้างเนื้อสร้างตัวให้ครอบครัวมีสัมมาอาชีพ ทำมาหากินได้หลายๆ เนาะค่ะเนาะ แต่หลายๆ ท่าน โอ้ย เป็นตาอีโตนชาติ เป็นตาอีโตนชาติ พี่น้องเอ๋ย ค่ะ ถึงเวลาที่เราจะหันกลับมารักตัวเองหรือยัง เฮาก็แก่ไปหน้า เฒ่าไปหน้าเนาะพี่น้องเนาะ สู้ฟ้าสู้แดดสู้ลมมาเป็นอายุ 40-50 ปีแล้ว พี่น้องจ๋า อายุเข้าหลักห้าแล้วเนี่ย แฮงเฮาถอยเหรอได๋ แฮงก็ถอยไปแล้ว ลูกเฮาก็ใหญ่ขึ้นไปซุมื้อ พี่น้องคะ ถึงวันนั้นแล้ว เขาจะต้องยืนให้ได้ด้วยขาของเขาเอง พี่น้องค่ะ ผู้เป็นเมียฝรั่งเนี่ย ผู้ใช้ชีวิตอยู่ในต่างประเทศนี่ เฮาก็ต้องหันกลับมาฮักเจ้าของ พี่น้องจ๋า เพราะว่าหยังว่าติ เฮาอยู่จั่งซี้ ญาติพี่น้องเฮาก็บ่มี พี่น้อง มีแต่อันหมู่พวกที่เฮาฮู้จัก ผู้ใดที่ดีอยู่นำกัน เบิ่งแยงกันก็โชคดีไปเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าทุกๆ ชีวิตก็ต้องดิ้นรนดูแลครอบครัวของเขา ดูแลตัวของเขา เราจะเป็นภาระของใครไม่ได้ แม้กระทั่งลูกในไส้ของเรานะคะ ค่ะ ดังนั้นแล้ว การให้ การหยิบยื่นต่างๆ ถ้าถึงเวลาเฮาสิต้องหยุด เฮาก็ต้องหยุดพี่น้องจ๋า เพื่อตัวของเราเองเนาะค่ะเนาะ ยามเจ็บไข้ได้ป่วย เฮาก็ต้องได้ดูแลเจ้าของ หรือว่าจ้างบุคคลเหล่านั้น จ้างพยาบาล จ้างคนดูแลยามเฮาไปบ่ได้ ลูกนี่เบิ่งเฮาบ่ได้เด้พี่น้อง เพราะเราอยู่ต่างประเทศ พี่น้องคะ อันนี้ยายลินอยากสิบอกไว้หลายๆ พี่น้อง มันค่อนข้างสะเทือนใจนิดนึง แต่เฮาก็ต้องเฮ็ดพี่น้องคะ เพราะว่าตนคือที่พึ่งแห่งตน เฮาพึ่งตัวเฮาได้ ลูกเต้าญาติพี่น้องหรือใครก็แล้วแต่ เขาก็ต้องพึ่งตัวเขาได้เช่นกันพี่น้อง เฮาบ่สามารถมายืนอยู่เทิงโลกใบนี้ แบกรับภาระความทุกข์ความสุขของคนรอบกายไว้ได้ตลอดเวลา ทุกข์ของเราก็มี ทุกข์ของใครก็ให้คนนั้นเขาแก้ไขจัดการเอาเอง แม้แต่ลูกของเราก็ตามค่ะ เขาใหญ่แล้วเขาก็ต้องมีครอบครัว เขาจะต้องเรียนรู้ที่จะสู้ชีวิต เรียนรู้ที่จะก้าว เรียนรู้ที่จะใช้สติปัญญา แก้ไขปัญหานั้นๆ เรียนรู้ที่จะยืนให้ได้โดยที่ไม่มีแม่ เรียนรู้ที่จะยืนให้ได้โดยที่ไม่มีน้องสาวพี่สาว หรือว่าหลานสาวหรือว่าลูกสาว อันนี้ยายรินเว้าผิด สำหรับพ่อแม่เพิ่นเฒ่ามาแล้วเพิ่นก็เพิ่งพาอาศัยเฮานั่นละเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าขอยกเว้นข้อนี้ค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้เฮาก็ถิ่มบ่ได้อยู่แล้วค่ะ พี่น้องคะ ถึงเวลาหรือยังที่เมียฝรั่งจะหันมารักตัวเอง ถึงเวลาหรือยังที่เมียฝรั่งจะหยุดความทุกข์ความกังวลใจต่างๆ ไว้ตรงนี้ค่ะพี่น้องคะ หันกลับมาฮักเจ้าของ หันมาดูแลเจ้าของพี่น้อง บ่มีไผสิอยู่กับเฮาได้ฮอดมื้อตาย เฮาก็บ่สามารถอยู่เป็นพลังแรงกายให้ผู้ใดได้จนฮอดมื้อตาย เฮาก็ต้องเป็นตนที่พึ่งแห่งตนคือกันพี่น้องคะ ค่ะ คลิปนี้ยาวอีกแล้วพี่น้องคะ ยายรินก็หวังว่าคลิปนี้สิมีประโยชน์ดีๆ แบ่งปันดีๆ ให้พี่ให้น้องได้มาแสดงความคิดเห็นต่างๆ ร่วมกันเนาะค่ะเนาะ เชื่อว่าคำเว้าใดยายรินเว้าสื่อสารออกไปผิดพลาดประการใด กราบขออภัยไว้ ณ ที่นี้ด้วยนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วค่ะ เพิ่นก็สอนไว้อยู่แล้วว่า ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน เฮาท่องคำนี้ไว้ เฮาก็สิบ่ทุกข์หลายเนาะค่ะเนาะ อันใดเฮาตัดได้ก็ตัดออกไป เพื่อให้พวกเขาได้ยืนได้ด้วยขาของเขาเอง ให้พวกเขาได้พือปีก ให้พวกเขาได้ใช้ปีกของพวกเขาบินให้ได้ด้วยปีกของเขาเองเนาะค่ะเนาะ ค่ะ คลิปนี้ยายรินขออนุญาตบัดคำจบไปซะก่อน พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ ยังมีอีหยังดีๆ หลายอย่างรอพี่รอน้องคือเก่า ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย